ค่ะทุกคนวันนี้เค้กจะมาแนะนำในส่วนของมื้ออาหารโภชนาการที่จะช่วยทำให้เราดูแลดูแลตัวเองได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะ ตั้งแต่เช้าเลยเขาเรียกว่า healthy breakfast นะคะสำหรับมื้อเช้าคนที่อยากจะมีระบบเผาผลาญที่ดีขึ้น หรืออยากจะกระตุ้นทำให้ร่างกายของเรามีความสดชื่นกระปรี้กระเปร่าโดยที่ได้พลังงานดีๆ แล้วก็แถมที่สำคัญคือไม่อ้วน หลักการสำคัญก็คือการเลือกมื้ออาหารที่มีโปรตีนที่ดีเพิ่มมากขึ้นทำไมจะต้องเป็นโปรตีนด้วยเพราะว่าเวลาที่เรากินแป้งหรือว่ากินไขมันเข้าไปเยอะๆในช่วงเช้านะคะ เขาจะเก็บสะสมเป็นพลังงานที่เพิ่มมากขึ้นแล้วก็ที่สำคัญก็คือกระตุ้นทำให้เราหิวเพิ่มมากขึ้นได้เร็วนั่นเอง ถ้าเกิดว่าเราอยากจะมีมื้ออาหารที่ดีๆนะคะ เลือกเมนูที่มีโปรตีนที่ดีสูง ก็จะทำให้เราอิ่มและอยู่ท้องได้นาน แล้วก็ทำให้เรามีการเผาผลาญที่ดีขึ้นนั่นเอง ส่วนตัวของเค้กเองนะคะ ก็จะใช้ตัวโภชนาการอาหารนี้เลยนะคะ กินมามากกว่า สิบห้า ปีแล้วก็จะทำให้เราได้โปรตีนที่ดี ใช้เวลานิดเดียวมากๆ โดยเฉพาะคุณแม่แบบเรานะคะ ไม่มีเวลาเยอะในแต่ละวันเนาะ กินแบบนี้ในช่วงเช้าใช้เวลาไม่เกิน สอง นาทีนะคะ ก็จะทำให้ได้ทั้งสารอาหารครบ โปรตีนที่ดีโดยที่ไม่มีไขมัน ก็จะทำให้เราดูแลรูปร่างของตัวเองได้ง่ายขึ้นนะคะ ก็ฝากเป็นเคล็ดลับเอาไว้แล้วเดี๋ยวติดตามเค้กใน อี พี หน้านะคะ บ๊ายบาย